สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตั้งไฟรีโวกันนะครับ พอดีไฟ มันสูงไปนะครับ ไปโหลดหลังมา2 นิ้ว มันก็เลยทำให้หน้าเช็ดขึ้น ดูนะครับ นี่ มาโฟกัสไหม เดี๋ยวเราจะมาตั้งกันนะครับว่าขันน็อตตัวไหน ทำได้2อย่างนะครับ ไอ้กุญแจเบอร์8ขันตรงนี้ กับไฟรีโว นี่ครับ ขัน หมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือ ไฟจะต่ำนะครับเอาไขควงก็ได้นะครับ ไขควงก็เย่เข้า ที่ร่องเลยนะครับนี่ จะมีร่องให้เข้านะครับ ที่นี่มันจะเป็นเฟืองนะครับนี่ จะเป็นเฟืองอยู่ ก็หมุนเลย ต้องเปิดไฟหน้าก่อน เปิดไฟหน้าก่อนนะครับ หมุนตามเข็มนี่มันจะต่ำนะ ใช่ ใช่นะตัวนู้น น่าจะตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่นะน่าจะซ้ายขวานะ ขันรู้แล้ว ลองตัวนี้นะ ข้างล่างนะ ปึ๊บ ใช่จริงนะครับ ตัวนี้นะครับต่ำ ข้างนี้บ้างนะครับ ตัวบนนี้ซ้ายขวานะครับ ตัวล่างใส่ละ โอเพีย <laughs> อยู่มุมนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะ ตามเข็มนาฬิกาไฟจะสูง อาจจะประมาณนี้นะครับ จะไม่ใช่ว่าอันบนนี่ซ้ายขวานะครับ อันล่างนู่น สูงต่ำ มาทดสอบไฟสูงกันสิ ตรงนี้ครับ